สวัสดีทุกท่านสำหรับบ้านใครที่มีปัญหาเรื่องปลวกต้องชมวิดีโอนี้ บ้านหลังนี้ให้เราแก้ปัญหาปลวกด้วยระบบเหยื่อ บ้านหลังนี้เราได้ทำการวางระบบเหยื่อไว้ทั้งหมดสี่กล่องสี่สถานี นี่คือกล่องที่หนึ่งจุดที่หนึ่งจากทั้งหมดสี่จุดสี่กล่องการมาครั้งนี้ของทีมงานของเราเป็นการมาครั้งที่สาม ผลการวางกล่องเหยื่อจะเป็นเช่นไรได้ผลขนาดไหนไปติดตามด้วยกัน ตามหลักการของการกำจัดปลวกด้วยระบบเหยื่อ ใช้เวลาในการดำเนินการอยู่ที่ สี่สิบห้า วัน ถ้าจบงานไม่ได้ภายใน สี่สิบห้า วันหรือการเข้ามาตรวจ สาม ครั้งผู้รับจ้างอาจจะประสบกับการขาดทุน การมาของทีมงานของเราวันนี้มาในครั้งที่สามแต่ละครั้งห่างกัน สิบห้า วันถ้านับเป็นจำนวนวันของการมาของทีมงานเราวันนี้เป็นวันที่ สี่สิบห้า หลักการของวันนี้ก็คือถ้าจบถ้าเสร็จถ้าเรียบร้อยเราก็ต้องรื้อกล่องออกไปมาถึงณตอนนี้เรากำลังทำการตรวจกล่องแรกปรากฏว่าปริมาณของปลวกนั้นลดลงอย่างมากการกินเหยื่อของปลวกในกล่องที่หนึ่งซึ่งเป็นกล่องเล็กๆเราใส่เหยื่อไปอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมปลวกกินเหยื่อไม่หมดนั้นแสดงว่ากล่องที่หนึ่งนั้นปริมาณของปลวกลดลงในบริเวณใกล้เคียงของกล่องที่เราติดไปในจุดที่หนึ่งเราก็ทำการเกี่ยท่อทางเดินที่ทำจากดินที่ปลวกนำขึ้นมาสร้าง จากนั้นเราก็ไปต่อจุดที่สอง ในจุดที่สองนี้เป็นตู้ไม้ตู้โชว์ ตู้ไม้ตู้โชว์ที่ว่าอยู่ห้องโถงกลางบ้านซึ่งเราพบรังใหญ่ของปลวกกล่องเหยื่อกล่องที่สองซึ่งอยู่ในตู้โชว์กลางบ้านเป็นกล่องบรรจุเหยื่อขนาดสองร้อยกรัม ในรอบที่สามหรือรอบสี่สิบห้าวันปริมาณของปลวกลดลงเหยื่อไม่หมด ในจุดที่สองทีมงานของเราได้ทำการรื้อท่อทางเดินของปลวกที่ทำจากดินโดยปลวกเพื่อประเมินว่ายังมีปลวกงานหลงเหลืออยู่หรือไม่จากการรื้อท่อทางเดินของปลวกปรากฏให้เราเห็นว่าหลงเหลือแต่ปลวกทหารอยู่เล็กน้อยเท่านั้นปลวกงานที่ทำหน้าที่กินเหยื่อนั้นไม่ปรากฏให้เห็นในสถานีที่สองถ้าสถานการณ์เป็นเช่นนี้ก็แสดงว่าเราได้ผลในการป้องกันและกำจัดด้วยเหยื่อ เราสามารถรื้อเอากล่องกลับไปได้ จากนั้นเราก็ไปตรวจกล่องที่สาม ซึ่งกล่องที่สามนี้อยู่ที่ตู้ไม้หลังบ้าน ตู้ไม้จุดที่สามซึ่งอยู่หลังบ้านนี้เป็นตู้ไม้อัดจำนวนสามล็อกแต่ละล็อกนั้นโดนปลวกเข้ากัดทำลายหมดทุกล็อก แต่ละล็อกเก็บของแตกต่างกันไปแต่ที่สำคัญล็อกกลางเก็บไม้และกระดาษซึ่งเป็นอาหารของปลวกดีๆนี่เอง จากการยกกล่องดูเราพบปลวกทหารอยู่เป็นจำนวนหนึ่งเราไม่พบปลวกงานซึ่งเป็นปลวกที่ทำหน้าที่ในการกินเหยื่อ ปลวกทหารที่ขึ้นมาปรากฏให้เราเห็นนั้นแสดงว่าปลวกงานไม่ได้นำอาหารลงไปป้อนปลวกทหารอยู่ด้านล่างปลวกทหารก็เลยขึ้นมาหาอาหารเอง เราพบสัญญาณที่ดีเมื่อเจอปลวกทหารขึ้นมาหาอาหารเอง ในจุดที่สามที่เราทำการวางกล่องเหยื่อดักเอาไว้ ในจุดที่สามที่เราพบปลวกทหารเป็นจำนวนมากเราจะยังคงกล่องเหยื่อเอาไว้ก่อนยังไม่รื้อกลับไปหรือจุดอื่นใดก็ตามที่เรายังคงพบปลวกไม่ว่าจะเป็นปลวกงานหรือปลวกทหารเรายังจะคงกล่องเอาไว้และก็เติมเหยื่อแต่ลดปริมาณเหยื่อให้น้อยลงเพื่อให้สอดคล้องกับจำนวนประชากรของปลวกที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในรัง ที่พบปลวกทหารทำหน้าที่ขึ้นมาหาอาหารเองแทนปลวกงานส่วนผู้ทำหน้าที่ในการหาอาหารไปป้อนให้ปลวกทหารและก็ปลวกนางพญาที่อยู่ในรังนั้นเป็นหน้าที่ของปลวกงาน ในเมื่อปลวกงานไม่อยู่หน้าที่นี้จึงตกเป็นหน้าที่ของปลวกทหารในการหาอาหาร หรือถ้าพูดอีกในหนึ่งก็คือปลวกทหารดิ้นเพื่อความอยู่รอด เรายังคงเติมเหยื่อแต่เติมในปริมาณที่น้อยลงเพื่อเอาไว้ให้ปลวกทหารเหยื่อเก่าที่ยังหลงเหลืออยู่ในกล่องที่ไม่สดไม่ฉ่ำ เราควรจะทิ้งไปเสียไม่ควรเสียดายเพื่อกระตุ้นการกินเหยื่อที่ดีเราควรใช้เหยื่อที่ใหม่สดและฉ่ำ เราทำการผสมเหยื่อใหม่ที่มีความสดและก็ความฉ่ำลงไปใหม่ เราทำการทำลายท่อทางเดินของปลวกที่ทำจากดินเพื่อตรวจเช็คไปในตัวว่ายังมีปลวกชนิดใดหลงเหลืออยู่ในซอกหลืบหรือในท่อทางเดินดินหรือไม่เพื่อเช็คผลประกอบการไปในตัว จากนั้นเราก็ลุยกล่องที่สี่กล่องสุดท้ายเพื่อจะประเมินดูว่ายังมีปลวกทหารหลงเหลืออยู่หรือไม่จากการประเมินในจุดที่สี่จุดสุดท้ายนั้นพบปลวกทหารในปริมาณเล็กน้อยและในจุดที่สี่จุดนี้เรายังพบปลวกงานอยู่จำนวนหนึ่งแต่เป็นจำนวนที่น้อยมาก เมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้เมื่อพบสถานการณ์แบบนี้เราก็ยังไม่ไว้วางใจ เราก็ยังผสมเหยื่อติดตั้งกล่องกับที่เดิม ในจุดที่สี่จุดสุดท้ายตรงนี้เหยื่อนั้นหมดเกลี้ยงจากกล่อง จากสถานการณ์นี้ทำให้เราทราบว่ายังมีปลวกงานในปริมาณจำนวนหนึ่งที่สามารถกินเหยื่อขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมของเราหมด แต่ปริมาณของปลวกงานที่เราเจอในกล่องนี้จุดนี้จำนวนประมาณ สี่ห้า ตัวเท่านั้นเอง เพื่อความมั่นใจเราก็ผสมเหยื่อและบรรจุกลับไป ในปริมาณแปดสิบกรัม เราจะให้ทุกท่านเห็นว่าในจุดที่สองใต้ตู้กลางบ้าน ซึ่งเป็นรังใหญ่สำนักงานใหญ่นั้นได้จบได้สิ้นไม่มีแม้แต่ปลวกงานและปลวกทหาร เนื่องจากกล่องเหยื่อนั้นวางอยู่ใกล้รัง ปริมาณการกินก็เลยสูง งานก็เลยจบง่ายจบไวภายใน สี่สิบห้า วัน ถ้าเป็นรังใหญ่หรือสำนักงานใหญ่ประชากรของปลวกก็จะเยอะ การกินเหยื่อของปลวกนั้นรุนแรงและรวดเร็ว การวางกล่องเหยื่อใกล้สำนักงานใหญ่หรือรังใหญ่นั้นจบง่ายจบไว สรุปในการเข้ามาตรวจในรอบที่สามหรือหรือรอบ สี่สิบห้า วันเรายังคงกล่องไว้สองกล่อง ปริมาณของเหยื่อที่เราบรรจุไว้ในกล่องนั้นลดลงเนื่องจากประชากรของปลวกนั้นได้ลดลงแล้ว ถ้าบ้านใครยังมีปัญหาเรื่องปลวกโปรดโทรปรึกษาเรา ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง โปรดให้เราได้แก้ปัญหาที่ยิ่งใหญ่และยุ่งยากของท่านด้วยทีมงานของเรา ในการดูแลแก้ปัญหาปลวกในบ้านของคุณด้วยทีมงานของเรา ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ไม่กดข้ามโฆษณา ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ สำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ท่านนอนหลับฝันดี ฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆสบายดี